นี่คือบริเวณท่าเรือป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ช่วงนี้น้ำแห้ง วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอยู่บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร สำหรับด้านหน้าคือหอชมเมืองนะครับ นู่นสมุทรปราการ วันนี้น้ำลงเยอะ นานๆจะได้มาสักครั้งนะครับ ป้อมผีเสื้อสมุทร ทำไมชื่อป้อมผีเสื้อสมุทร ต้องไปดูข้อมูล ต้องถามอากู ตอนนี้กำลังเดินกลับ ส่วนด้านหน้านั่นก็คือพระรูปกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ประดิษฐานบริเวณป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ วันนี้เขาจัดงานเล่าขานตำนานย้อนรอยวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นวันสุดท้ายนะครับ